สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับโรคโรคหนึ่งนั่นคือ Meiandrophobia ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูเรื่องอุซุมากิของอิโต้จุนจิแล้วใน Netflix ดูจบแล้วจะรู้ว่าไอ้โรคเนี้ย Meiandrophobia เนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งคอนเทนต์เนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาวิเคราะห์กับอุซุมากิในตอนที่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าใครเป็นโรค Meiandrophobia บ้าง และสำหรับ member หมูแดงทุกคนครับ ตอนนี้คือคนที่เป็น member นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะ คือคลิปไหนที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้ member ได้ดูก่อนใครเลยครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ พร้อมกับป้ายหลุมศพเก๋ๆแบบนี้ครับ เอาไว้ประดับหน้าชื่อตอน Comment ได้อีกด้วยครับ และขอบคุณ member และก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดครับ ก่อนเข้าคอนเทนต์วิเคราะห์ของเรา อ่า ล่าสุดเมื่อเช้ามีหนังสือส่งมาจาก Phoenix Next นะครับ ถ้าเกิดว่าดูปกปุ๊บ เอ่อ คนที่ตามคอนเทนต์หนังสือของช่องเรามาคือ อันนี้เป็นหนังสือเล่มแรกๆที่เราหยิบมาอ่าน นั่นคือ ซึ่งถึงเวลาเล่าความจริง แต่เป็นฉบับมังงะแบบจบ ซึ่งเราจะรู้ว่าคุณภาพของสำนักพิมพ์ของ Phoenix Next เนี่ยมันขนาดไหน แล้วก็ไม่ได้มีเล่มเดียว มี เล่มที่สอง เล่มที่สาม และแต่ละปกคือเขาจะคาดหน้าไว้ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครเคยฟังตอนที่เราเล่าถึงเวลาเล่าความจริงเนี่ย ซึ่งหน้าปกในหนังสือนิยายเนี่ยเป็นหน้าปกเลยนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าเรื่องราวมันหักมุมแล้วมันพีคประมาณไหน อ่ะขอฝาก Phoenix Next กับหนังสือนิยายที่แปลมาเป็นมังงะครับผมถึงเวลาเล่าความจริง ถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจนะครับ กดลิงก์ที่ตะกร้าที่คลิปนี้ครับ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม มาครับผมแต่ว่าวันนี้ครับเรื่องที่เราจะมาวิเคราะห์กันคืออุซุมากิที่ไม่ใช่อุซุมากินารูโตะแต่เป็นอุซุมากิอิโตะจุนจิ อ่าก่อนอื่นเลยคืออุซุมากิครับหรือว่าก้นหอยมรณะนะครับเป็นหนึ่งในผลงานมังงะสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดของอาจารย์อิโต้จุนจินะตีพิมพ์ครั้งแรกในปี เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า ครับในนิตยสาร Big Comic Spike ครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยได้รับการตีพิมพ์รวมเล่มทั้งหมดสามเล่มครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคำสาปของลวดลายก้นหอยเว้ยหรือที่เรียกว่าอุซุมากิครับครอบงำสิ่งของธรรมชาติและแม้แต่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยค่อยๆถูกเปลี่ยนแปลงไป รวมถึงเหตุการณ์ประหลาดครับและความสยองขวัญที่มันทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อผู้คนเริ่มสูญเสียสติครับร่างกายของพวกเขาก็จะถูกแปลเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบของก้นหอยครับซึ่งในปี สองพันเนี่ยมีการสร้างเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์คนแสดงครับหรือว่า Live Action ครับแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมมากนักเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องและก็ขาดความน่ากลัวแบบต้นฉบับครับจนมาถึงอนิเมะอุซุมากิครับในปีที่แล้วเนี่ยคืออนิเมะเนี่ยเขากำลังจะออกฉายโดย Adult Swim ครับหรือว่า Production ไอ จี นะโดยใช้โทนขาวดำที่ใกล้เคียงกับโทนของมังงะมากที่สุดครับและช่องทางการรับชมครับ Netflix เท่านั้นนะครับผมมาเริ่มต้นเรื่องที่เมืองชายฝั่งแห่งหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเมืองคุโรอุสึนะบรรยากาศของอุซุมากิทั้งสี่ตอนนี้มันจะเป็นขาวดำครับโดยเรื่องนะครับจะดำเนินไปโดยเด็กสาวคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าคิริเอะครับพร้อมกับแฟนหนุ่มครับที่มีชื่อว่าชูอิจิครับทั้งสองคนใช้ชีวิตในเมืองนี้มานานตั้งแต่เกิดครับพอพูดถึงสไตล์ภาพขาวดำนึงครับคือคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่เรื่องใช้เป็นภาพขาวนั้นผมคิดว่านะเพราะว่าการลงสีขาวดำเนี่ยจากอาจารย์อิโต้จุนเจียคือมันเป็นเอกลักษณ์มากๆเว้ยเพราะมันทำให้เกิดการโฟกัสเงาต่างๆครับที่สะท้อนถึงอารมณ์และก็ความสยองขวัญได้ดีมากๆนะและการที่เขาทำให้ภาพเป็นแบบนี้ครับคือเขาต้องการอิงให้มันดูคลาสสิกเหมือนกับมังงะครับคืออิงความเป็นหนังสือการ์ตูนไว้เหมือนแบบเราเปิดหนังสือมาแล้วคือมันมีภาพเคลื่อนไหวอยู่นั่นแหละอนิเมะเขาตีโจทย์แบบนั้นออกมาครับนี่ผมว่าเราหนีไปจากเมืองนี้ดีไหมเหมือนช่วงนี้มันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในเมืองนี้ค่อนข้างเยอะนะหลายๆอย่างในเมืองนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปเป็นรูปทรงคล้ายก้นหอยครับแม้กระทั่งสายน้ำที่มันวนไปวนมามันก็กลายเป็นเส้นรูปก้นหอยเว้ยซึ่งสัญลักษณ์ก้นหอยที่ซ่อนอยู่ภายในเรื่องนะครับคือเวลาเราดูงานภาพการ์ตูนในเรื่องนี้เราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆอ่ะพวกสภาพแวดล้อมเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันสามารถม้วนเป็นก้นหอยได้คือเขาจะม้วนด้วยเพราะมันเริ่มมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองครับไม่ว่าจะเป็นพวกต้นไม้ใบไม้หรือว่าตามตึกต่างๆครับและยิ่งเรื่องผ่านไปนานเท่าไหร่เราจะเห็นว่าไอ้ลายก้นหอยในเมืองนี้คือมันจะเริ่มม้วนเยอะขึ้นแล้วมันเริ่มสยองมากขึ้นด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงก้นหอยมันสื่อสารอะไรกับเรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมคือก้นหอยอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรที่ไม่มีสิ้นสุดนะคือมันวนแบบนี้มีจุดเริ่มต้นแล้วมันก็วนวนวนคือเราสามารถวนไปได้เรื่อยๆอ่ะมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่าติดอยู่ในวังวนครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และลวดลายนี้มาสะท้อนถึงความสิ้นหวังและการสูญเสียการควบคุมครับซึ่งเป็นหนึ่งในความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ในเชิงจิตวิทยารูปทรงเนี้ยมันกระตุ้นความรู้สึกที่มันไม่มั่นคงและความกังวลครับเพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดจบได้เว้ยมันจึงทำให้เกิดความกลัวที่แฝงอยู่ลึกๆครับว่าจะไม่มีวันหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนี้ครับและชูอิจิก็เริ่มยกตัวอย่างพ่อของเขาครับที่เริ่มแปลกๆเพราะก้นหอยครับช่วงหลังๆมันเนี่ยพ่อชูอิจิเนี่ยคลั่งกับก้นหอยมากครับเอาแต่จ้องพวกมันทั้งวันทั้งคืนครับแล้วระหว่างจ้องเนี่ยตาของพ่อเขาเนี่ยจะวนเป็นก้นหอยเว้ยคือแววตาดำๆข้างในคือมันจะม้วนม้วนม้วนกันเป็นก้นหอยนะไม่ว่าพ่อจะทำอะไรครับพ่อของชูจิเนี่ยก็จะทำให้สิ่งรอบข้างเนี่ยกลายเป็นลักษณะก้นหอยหมดเลยเว้ยชูจิก็เลยคิดว่าพ่อเนี่ยน่าจะโดนคำสาปของอุซุมากิอยู่ครับซึ่งพอคิริเอะมาที่บ้านตัวเองเนี่ยก็ดันเจอพ่อของชูจิครับมาหาพ่อของเธอซึ่งพ่อของคิริเอะเนี่ยเป็นนักปั้นนะเป็นนักปั้นมืออาชีพพ่อของชูจิเนี่ยมาขอร้องเพื่อให้ปั้นบางอย่างให้เขาหน่อยครับโดยให้บนลายสิ่งนั้นเนี่ยเป็นลายประมาณนี้คือเขาวน แบบนี้ขอเป็นรูปก้นหอยนะรบกวนปั้นให้ผมหน่อยคิดไปคิดมาเออพ่อของเขาก็แปลกเหมือนที่ชูจิพูดจริงๆว่ะทีนี้ครับที่โรงเรียนครับคิริเอะครับมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้มีชื่อว่าอาซามิครับเป็นเพื่อนสาวนะแต่ว่าระหว่างที่คุยกันครับลมก็พัดมาที่ใบหน้าของเพื่อนคนนี้ครับแล้วบริเวณแถวๆหน้าผากเนี่ยมันมีสัญลักษณ์เป็นรอยนี่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าพอเราซูมเข้าไปใกล้อ่ะมันเหมือนสัญลักษณ์ของพระจันทร์เสี้ยวเว้ยอ๋อเป็นแผลที่ได้มาตอนในวัยเด็กนะนี่แต่เชื่อไหมหลังจากที่ได้แผลนี้มาเนี่ยจากการโดนแกล้งนะผู้ชายก็หลงชั้นหัวปักหัวปรำเลยล่ะแผลนี้น่าจะมีพลังดึงดูดจากเพศตรงข้ามนะซึ่งมันก็จริงไม่ว่าอาซามิจะเดินไปที่ไหนคือก็จะมีแต่ผู้ชายเออจะขอบงขอเบอร์มีผู้ชายชายตามมองตลอดเวลาเว้ยหลังจากนั้นครับคิริเอะก็เลยมาหาชูอิจิที่สถานีรถไฟครับพร้อมกับเพื่อนสาวเลยนะคิริเอะก็เลยแนะนำเพื่อนสาวคนนี้ให้ชูอิจิรู้จักครับแต่ทว่าชูอิจิเนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังงานจากก้นหอยของสาวคนนี้เว้ยที่มันแผ่ออกมานะซึ่งชูอิจิเนี่ยไม่ได้หลงไหลครับแต่ว่าดึงคิริเอะเนี่ยออกมาจากตรงนั้นครับเพราะชูอิจิรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ชั่วร้ายของก้นหอยจากผู้หญิงคนเมื่อกี้ครับหลังจากนั้นครับคิริเอะก็กลับมาที่บ้านครับแล้วก็พบว่าเออพ่อไหว้วานอะไรบางอย่างเว้ยเออนี่ลูกเอาของไปส่งให้บ้านของชูอิจิหน่อยสิงานที่พ่อของเขาน่ะฟางที่พ่อปั้นเนี่ยคือมันเสร็จแล้วเอาไปส่งให้หน่อยซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นกล่องเล็กๆครับขนาดเท่ากล่องข้าวนะคิริเอะก็เลยยกมาส่งให้พ่อชูอิจิที่บ้านครับโอ้ฝากขอบคุณพ่อหนูด้วยนะแต่เหมือนลุงจะเริ่มรู้แล้วล่ะว่าก้นหอยเนี่ยมันควรสร้างมาจากตัวของเราเองเหมือนกับว่าจะไม่รับกล่องนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่าเออไอสิ่งที่ทำคือมันอาจจะเป็นการทดแทนอะไรบางอย่างไม่ได้มันต้องเริ่มก้นหอยจากที่ตัวเราเองจากนั้นพ่อชูอิจิครับก็ม้วนลิ้นกลายเป็นรูปก้นหอยให้คิริเอะด้วยลิ้นที่มันไม่ใช่ลิ้นคนนะตัดมาที่ฝั่งของชูอิจิครับเขาเจอกับเพื่อนสาวคนนี้ครับระหว่างทางกลับบ้านนะแต่ดูเหมือนว่ารอยแผลที่กลางหน้าผากเนี่ยมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเลยจากที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวอะตอนนี้คือมันวนแบบเป็นก้นหอยชัดเจนมากแบบมันวนเนี้ยวนเนี้ยแต่ดูเหมือนว่าเธอจะแปลกใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้หรือว่าชูจิเนี่ยไม่ได้หลงใหลตัวเธอเหมือนกับผู้ชายคนอื่นเว้ยซึ่งชูจิเนี่ยเห็นคือท่าทีไม่ดีคือก็เลยวิ่งหนีเว้ยและหลังจากนั้นครับวันต่อมาครับพ่อของชูจิก็เสียครับคิริเอะมาที่งานศพของพ่อชูจิครับชูจิก็เลยเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังคือตอนที่ผมเจอศพพ่อเนี่ยผมกับแม่เนี่ยเจอศพพ่อในอ่างน้ำและสภาพศพของพ่อเนี่ยมันเป็นแบบนี้เออซีนต่อไปมีความ <laughs> มีความแบบน่ากลัวอย่างก็คือคนนอนขดในอ่างน้ำนี้แล้วคืออืมดูเองดูเองสาม สอง หนึ่งครับนี่ครับและสภาพของพ่อชูจิคือเป็นอย่างนี้เว้ยคือม้วนตัวเองอ่ะเป็นก้นหอยอยู่ในอ่างน้ำเว้ยคือขดร่างกายอ่ะขดกระดูกตัวเองจนมันหักละเอียดอ่ะคือแล้วก็กลายเป็นก้นหอยเว้ยที่สำคัญคือตอนมาเจอยังไม่ตายสนิทครับก็คือลิ้นยังพงยังพันตายังเหลือกมองพวกลูกแล้วก็เมียเว้ยแล้วผมว่างานมังงะกับงานอนิเมะอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันเป็นงานมังงะมาก่อนหน้านี้แล้วมาดัดแปลงเป็นอนิเมะผมคิดว่ามันมันค่อนข้างยากประมาณนึงเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนของอาจารย์อิโต้จุนจิแล้วก็อ่านแบบเอ่อ original มังงะมาเลยนะคือลายเส้นมังงะของอาจารย์อิโต้จุนจิคือแบบโคตรโหดเว้ยอย่างในฉากเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นมังงะเนี่ยมันจะเป็นภาพนี้ครับซึ่งลายเส้นในมังงะเนี่ยมันจะมีความละเอียดกว่ามีมิติที่มันลึกกว่าเนาะแต่พอลายเส้นมังงะที่มันโหดขนาดนี้แล้วพอมันดัดแปลงเป็นอนิเมะมันเลยทำยากครับเพราะมันต้องแปลงจากภาพนิ่งสู่งานวิดีโอ คือภาพนิ่งเนี่ยมันเป็นภาพเฟรมเดียว คือจะใส่รายละเอียดยังไงหนักขนาดไหนก็ได้เว้ย แต่แอนิเมะเนี่ยหนึ่งวินาทีเนี่ยมันจะต้องมีประมาณ ยี่สิบห้า เฟรมหรือว่า สามสิบ เฟรมอย่างต่ำเนาะ แล้วยิ่งเคลื่อนมุมกล้องได้แบบเคลื่อนแบบเคลื่อนซ้ายขวาก็คือมันต้องวาดใหม่ทุกเฟรมครับ สายวาด frame by frame จะรู้ดีว่ามันงานกินพลังงานขนาดไหนเนาะ ใครเคยวาด frame by frame สามารถให้ความรู้ได้ในคอมเมนต์นะ แต่ส่วนตัวผมคือไม่เอาวาดไม่ได้แน่นอนแค่วาดเฟรมนิ่ง still frame ยังวาดแบบทุเรศเลยอะมาถึงงานศพพ่อของชูอิจิครับ เฮ้ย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 ดูดูบนฟ้านั่นสินั่นมันอะไรน่ะ ท้องฟ้าเหนืองานศพตอนนี้ครับ มันมีลักษณะขดตัวเป็นก้นหอยครับ และเมฆมันไปปนกับควันเผาศพของพ่อชูอิจิเว้ย และที่หลอนไปกว่านั้นนะคือ ควันเผาศพของพ่อชูอิจิคือมันกลายเป็นใบหน้าของพ่อชูอิจิขึ้นมาครับ แล้วก็กลืนกินควันนั้นเว้ย จากนั้นคือควันบนฟ้าเนี่ยมันก็ลอยไปลงที่สระน้ำกลางเมืองครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาปครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบซีนนี้มากนะคือ มันเป็นการบอกจุดเริ่มต้นคำสาปของเมืองครับที่มันมาจากความหลงใหลของคนคนหนึ่งเว้ยที่ชอบลายก้นหอยมากครับในซีนนี้เองเนี่ยมันก็คือการตะโกนบอกทุกคนว่าเออคำสาปเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะในเมืองนี้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ในงานศพของพ่อชูจิครับแม่ของชูจิเนี่ยเริ่มช็อกครับแล้วก็เริ่มหลอนลายก้นหอยเว้ยคือเห็นอะไรที่มันม้วนไม่ได้เลยคือ แม้กระทั่งกลัวก้อนผมของพยาบาลเว้ยที่มันม้วนเหมือนก้นหอยเว้ยเราเลยคาดว่าแม่ของชูจิตอนนี้น่าจะเป็น meandrophobia ครับคือ meandrophobia เนี่ยเป็นโรคกลัวเส้นทางคดเคี้ยวครับอย่างเช่นแม่น้ำที่ไหลกันเป็นเส้นโค้งหรือว่าถนนคดเคี้ยวเนาะหรือว่าลวดลายก้นหอยครับคนที่มีอาการเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าวิตกกังวลเวียนหัวหรือหวาดกลัวครับเมื่อต้องเจอเส้นทางหรือว่ารูปทรงที่มันไม่มีทิศทางแน่นอนครับซึ่งความกลัวนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่สูญเสียการควบคุม หรือพอมองปั๊บเนี่ยทำให้เกิดความไม่สบายใจครับอุซึมากิของอิโต้จินครับก็เลยอาจจะกระตุ้น meandrophobia ครับให้มันทำงานขึ้นเว้ยเนื่องจากใช้ลวดลายก้นหอยเป็นสัญลักษณ์ครับและความหลอนของการดึงดูดโดยที่ไม่อาจหลบหนีได้ครับแม้ว่า meandrophobia เนี่ยจะไม่รับการยืนยันทางการแพทย์อย่างเป็นทางการว่ามันมีอยู่จริงๆนะแต่สามารถเป็น specific phobia ได้ประเภทหนึ่งครับที่มีผลกระทบต่ออารมณ์ครับและความรู้สึกของบุคคลที่พบกับรูปทรงนี้ครับอาจจะไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหแบบกลัวแบบมองไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่คือบางคนอ่ะมองแล้วไม่สบายใจเว้ยมองแล้วแบบเออรู้สึกขนลุกแล้วก็ไม่มองดีกว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะแค่นั้นก็ได้ครับทีนี้ทางฝั่งเพื่อนของคิริเอะครับก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแปลกๆเหมือนกันเว้ยคือระหว่างที่คุยอยู่เนี่ยจู่ๆคือลมแถวนั้นคือมันก็พัดเข้ามาฟูเข้ามาเนาะซึ่งไอ้ลมเนี้ยที่มันพัดนี่เนี่ยมันเปิดผมที่หน้าของเพื่อนคิริเอะออกครับจนเห็นรอยแผลนั้นว่ามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วแต่ทว่าคือรอยแผลเนี่ยคือตอนนี้มันกลับกลายเป็นแบบนี้ครับ คือมันเริ่มเป็นหลุมที่มันลึกลงไป และคือลายเนี่ยลักษณะเหมือนก้นหอยที่มันม้วนเข้าไปในหน้าเว้ย จากนั้นวันต่อมาครับ ระหว่างที่คิริเอะกำลังเรียนอยู่ครับ เพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งก็เดินเข้ามาครับ ในสภาพที่ตัวเปียกฝนทั้งตัวครับ ที่แปลกนะ อย่างแรกเลยคือเพื่อนคนเนี้ยจะเฉื่อยช้ามาก คือจะเดินแบบค่อยๆเดินเหมือน slow แล้วแบบเหมือนแบบเฉื่อยช้าอะไรเงี้ยเออ คือดูแล้วมันอึดอัดอะและอย่างที่สองครับ เพื่อนคนเนี้ยมักจะมาเรียนในวันที่ฝนตกเท่านั้นครับ ความประหลาดนี้บวกกับรูปร่างเขาครับ ก็เลยทำให้ถูกเพื่อนในห้องเนี่ยบูลลี่ไว้ มันหนักถึงขนาดนะครับเขาเนี่ยโดนจับแก้ผ้าแล้วลากออกมาที่โถงหน้าห้องเลยครับ เพื่อให้อับอายต่อหน้าผู้หญิงเว้ย แต่ทว่าการกระทำในครั้งเนี่ยทุกคนก็ดันได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันน่าขนลุกครับนั่นคือ ที่แผ่นหลังของเพื่อนคนเนี้ย มันมีลายก้นหอยอยู่ครับจากนั้นคือคิเรครับมาที่โรงพยาบาลครับเพื่อมาเยี่ยมแม่ของชูจิเนาะชูจิก็เลยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เกิดเรื่องในงานศพมันเนี่ยคือทุกอย่างมันม้วนเป็นก้นหอยใช่ไหมแม่เนี่ยหลอนหมดเลยคือเห็นอะไรที่มันม้วนเป็นก้นหอยไม่ได้เลยเว้ยซึ่งมันหนักขนาดไหนรู้ไหมครับทุกคนครับคือมันหนักขนาดที่ว่าลายนิ้วมือของคนเราทุกคนเนี่ยคือมันเป็นรูปก้นหอยใช่ไหมแม่ชูจิทำยังไงรู้ไหมเอากรรไกรตัดตัดทิ้งเพื่อไม่ให้ตัวเองเห็นลายนิ้วมือตัวเองที่มันเป็นก้นหอยอีกต่อไปเว้ยเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์อิโต้จุนจินะคือเขาหยิบความเป็นธรรมชาติความธรรมดาธรรมดาได้แบบมันสยองขวัญนะใครจะไปคิดว่าเอากรรไกรมาตัดรอยนิ้วมือทิ้งว่ามันมันน่ากลัวมากเลยเว้ยคือหนังสืบสวนสอบสวนนะที่คนร้ายอ่ะเผารอยนิ้วมือทิ้งอ่ะอันนั้นอ่ะพอเข้าใจเพื่อให้สืบมาได้ว่าไอ้ศพที่ถูกเผาเนี่ยคือเป็นใครใช่ไหมเพื่อให้ตำรวจมีการ take time กับคดีเนี้ยมากขึ้นแต่นี่คือเอากรรไกรมาตัดหนังนิ้วมือตัวเองอ่ะคือตัดออกไปเลยอ่ะผมว่าอาจารย์เขาอ่ะฉลาดในการหยิบใช้ object แล้วก็ชีวิตประจำวันอ่ะเอามาใส่ในเรื่องของความสยองขวัญได้ฉลาดมากเว้ยและภายในคืนนั้นครับระหว่างที่คิเรกำลังเดินกลับบ้านครับก็ได้เจอกับเพื่อนสาวที่มีท่าทางประหลาดครับกำลังเดินอยู่ครับทีนี้คือพอเดินตามไปแล้วเรียกให้หันมาเนี่ยปรากฏว่าซีนต่อไปนี้น่ากลัวนะครับ <laughs> ซีนต่อไปคือน่ากลัวนะคือเป็นใบหน้าผู้หญิงที่มันมันลึกลงไปข้างหลังอะไรเงี้ยเออแต่เป็นภาพขาวดำเป็นภาพมังงะจะไม่กลัวมั้งอ่ะอ่ะลองดูนะสาม สอง หนึ่งครับซีนนี้ครับหลุมที่มันลึกเข้าไปตรงหน้าผากก่อนนะนี่ครับคือมันโดนเจาะเข้าไปจนหัวแทบจะทะลุข้างหลังแล้วอะแต่ยังเหลือไว้ซึ่งดวงตากลมๆทางฝั่งซ้ายนี่ครับแต่ว่าคือซีนต่อมาคือหลุมที่มันอยู่ข้างในที่มันม้วนม้วนอ่ะมันดูดลูกตากลืนเข้าไปด้วยเว้ยจังหวะเดียวกันนั่นเองครับดันมีผู้ชายคนหนึ่งครับถูกล่อให้มาหาเพื่อนสาวพอดีเว้ยแต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอกลายเป็นก้นหอยโดยสมบูรณ์แบบนะครับสุดท้ายผู้ชายคนนี้ครับถูกดูดกลืนเข้าไปในร่างของผู้หญิงนี่ครับแล้วร่างกายของเพื่อนสาวคนนี้ก็ดูดร่างตัวเองวนกลับเข้าไปข้างในเว้ยเหมือน black hole เหมือนดูดเข้าไปอะเรื่องราวสุดท้ายตอนที่หนึ่งครับเพื่อนสาวคนนี้ก็เลยไม่เหลือตัวตนที่อยู่บนโลกนี้อีกต่อไปครับนี่เป็นการ intro ความสยองขวัญของอุซุมากิคือผมอยากให้ทุกคนไปดูใน Netflix มาเว้ยคือมันมีประมาณสี่ตอนเนาะแล้วสี่ตอนความยาวประมาณยี่สิบนาทีอะซึ่งใช้เวลาดูก็เหมือนดูหนังเรื่องนึงอะถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างลองดูครับอุซุมากิครับที่ไม่ใช่อุซุมากินารุโตะนะอุซุมากิก้นหอยมรณะครับใน Netflix ครับแล้วเดี๋ยวตอนสองตอนสามตอนสี่เดี๋ยวผมจะไปดูอีกรอบนึงแล้วคือเดี๋ยวจะทยอยทำสคริปต์มาให้นะบอกเลยว่าสอง สาม สี่เนี่ยน่ากลัวแล้วก็โหดกว่าดีครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะแล้วก็ขอฝากอันนี้ด้วยขอฝากนี่ครับถึงเวลาเล่าความจริงจาก Phoenix Next นะครับผมนี่นี่ถ้าเกิดว่ารวมสามเล่มผมว่ามันน่าจะเป็นแต่ว่ามันก็ยังหนากว่านิยายอยู่นะเออแต่ว่าอ่านแบบบางงานมาอ่าน speed run อยู่แล้วมาอ่านได้ไวอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าแต่ละเล่มคือจะมีโปสการ์ดด้วยนะเนี่ยด้านหลังเห็นไหมครับนี่มีโปสการ์ดด้วย แต่บอกเลยว่าเห็นปกเป็นเด็กๆใสๆแบ๊วๆแบบนี้คือเนื้อหาข้างในเอาเรื่องนะครับ <laughs> เอาเรื่องนะแล้วก็โหดประมาณหนึ่งนะอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับเออลืมฝากไลฟ์เข้ามาคุยกันได้ในไลฟ์ทาง TikTok นะช่วงนี้คือเรามาไลฟ์ TikTok แบบเออไลฟ์ฟังเพลงบ้างไลฟ์เล่นเกมเล่นวาโลบ้างทุกคนมาจอยได้ใน TikTok สัมภเวศิลป์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ